แต่ถ้าหากว่าทำกรรมมาทั้งชาติ แล้วช่วงก่อนตายมันมีความสว่างมากกว่าความมืด กำลังของบุญมากกว่ากำลังของบาป นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ มันจะสร้างความสว่างแบบหนึ่งขึ้นมา ในแบบที่จะทำให้เห็นนิมิตอะไรที่มันดีๆ เห็นทางข้างหน้าที่จะไปอยู่ ที่จะไปเสวย ที่จะไปเป็น โดยความเป็นของดี โดยความเป็นของเจริญ โดยความเป็นของน่าอยู่น่าเอา น่ามีน่าเป็น พอจิตสุดท้ายในชาติที่แล้วเกิดขึ้น ที่เรียกว่า จุติจิต จุติจิตก็คือจิตที่มีหน้าที่พาเคลื่อนจากภพเก่าไปสู่ภพใหม่ แล้วมามีปฏิสนธิจิต ตัวปฏิสนธิจิตก็คือจิตดวงแรกที่เริ่มต้นขึ้นในชาตินี้ ตรงนั้นถ้าหากว่ามันมีความสว่างมากพอที่จะเข้าท้องมนุษย์ได้ นี่แหละเรียกว่าเป็นการแสดงตัวของบุญเก่าที่มันมากกว่าบาป ส่วนที่คิดว่าเกิดมาแล้วจะมีชะตาชีวิตที่ไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทาง มีชะตาที่ค่อนข้างลำบากอะไรยังไง อันนั้นก็แล้วแต่ว่าบาปเก่าที่ทำมาในอดีตชาติ มันจะมาแสดงตัวอย่างไร ตามหลังมาตามลำดับ ในสังสารวัฏน่ะ เรื่องที่น่ากลัว เรื่องที่น่าอิจหนาระอาใจ มันก็ตั้งต้นขึ้นมาจากความไม่รู้ด้วยกันทั้งสิ้น ต่อให้เคยทำบุญมามากแค่ไหน ได้ชื่อว่าเป็นคนมีบุญหนักสักใหญ่ขนาดไหน ในที่สุดก็วนเวียนอยู่กับความไม่รู้ แล้วคนมีบุญนี้นะ ทำบาปได้ยิ่งกว่า คือ คนมีบุญมาก ทำบาปได้ยิ่งกว่าคนที่มีบุญน้อย เอาเป็นว่า ถ้าเรามีบุญแบบพอดีพอดี มีบุญในแบบที่ตรงทาง มีบุญในแบบที่จะสนับสนุนให้อยากพัฒนาจิตวิญญาณ เข้าสู่เส้นทางของอริยะ หมายความว่าเราเป็นผู้เจริญแล้ว อริยะนี่แปลว่า ผู้เจริญแล้วอย่างแท้จริง ผู้เจริญแล้วทางจิตทางวิญญาณ ผู้เจริญแล้วอันเกิดจากปัญญา มีความเข้าใจว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรมากที่สุด สิ่งที่ควรที่จะหนีคืออะไร สิ่งที่ควรที่จะเอาคืออะไร สิ่งที่ควรที่จะหนีก็คือ การเวียนว่ายตายเกิดแบบไม่รู้อิโหนอิเหน ส่วนที่ควรจะได้มาอย่างแท้จริงก็คือนิพพาน นี่ถ้าหากว่ามีบุญพอจะเข้าใจตรงนี้ นี่แหละถึงจะเรียกว่าคนมีบุญขนานแท้ ประเภทที่ว่าร่ำรวย หรือว่ามีบุญหนักสักใหญ่อะไรนั่นเป็นของชั่วคราว นั่นเป็นของน่าอิจฉาแค่ประเดี๋ยวประดาว แต่คนน่าอิจฉาแท้จริงคือ คนที่มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของสวรรค์ เส้นทางสวรรค์และนิพพานอย่างแท้จริง เราทุกคนล้วนมีบุญบารมีมากพอตัว เพราะถ้าไม่มีก็ไม่ได้มาเกิดเป็นคนในภพชาตินี้ เราจึงควรเร่งสร้างบุญบารมี สะสมบุญบารมี เพื่อความสุขที่แท้จริงเทอญ
วิธีทำบุญให้ได้บุญในชาตินี้ วันนี้อาตมาจะเทศเรื่องบุญที่ให้ผลในชาติปัจจุบัน คำว่าบุญ แปลแบบไทยๆว่าความดี ความสะอาดแห่งจิต เวลาให้ของแก่พระสงฆ์เรียกว่าทำบุญ ส่วนการทำบุญในพุทธศาสนาเรียกว่าทำบุญ ส่วนการทำบุญในพระพุทธศาสนามีอยู่ด้วยกันมากมายหลายวิธี แต่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในธรรมะเรียกว่า บุญกริยาวัตถุ3 ซึ่งประกอบด้วย ทาน ศีล ภาวนา เคยมีคนถามอาตมาว่า เกิดมาเป็นคนยากจน ไร้ทรัพย์จะทำบุญอย่างไร อาตมาก็ตอบเขาไปว่า การทำบุญไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ แถมยังประหยัดอีกด้วย นั่นคือ การรักษาศีลและการเจริญภาวนา ซึ่งสองอย่างนี้จะได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าการให้ทานเสียอีก เพียงแต่ญาติโยมมองข้ามกันไป โยมมักจะคิดทำบุญแต่การให้เท่านั้น เพราะว่ามันง่ายดี แต่การรักษาศีลและภาวนานั้นต้องเสียสละเวลาในการปฏิบัติ จึงรู้สึกว่าทำยาก การทำบุญทุกอย่างโยมต้องเข้าใจด้วยว่า เพียงแต่เราตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะทำบุญเท่านั้น โยมก็ได้กุศลแล้ว แต่บุญที่ได้รับยังเป็นส่วนน้อย ถ้าอยากได้บุญเต็มที่ต้องทำบุญครบ3อย่าง ทาน คือการให้ ถ้ามีเงินทองมากก็ทำมาก มีเงินน้อยก็ทำน้อย ตามกำลังตน ถ้าไม่มีเงินทองก็ใช้แรงกายให้เป็นทานก็ได้ ศีล พวกท่านทั้งหลายสังเกตหรือไม่ว่า เวลาที่ญาติโยมจะมาทำบุญ ทำไมพระท่านถึงให้พวกญาติโยมรับศีลก่อน เพราะท่านต้องการที่จะทำให้ผู้ให้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ เมื่อทำบุญขณะนั้นจะได้รับผลเต็มกำลัง จริงอยู่ที่บางคนไม่อาจถือศีลได้ตลอดเวลา อาจเป็นเพราะหน้าที่การงานทำให้ต้องผิดศีล แต่เราสามารถที่จะถือศีลได้ในขณะที่เรานอนในเวลากลางคืน และถือได้ครบทั้ง5ข้อด้วย เพียงแต่เราอาราธนารับศีลทั้ง5ด้วยตนเองที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญที่ง่ายมากและได้ผลเต็มกำลัง ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา แต่ถ้าเกิดเราต้องตายในขณะนั้น ก็ส่งผลให้เราไปสู่สุคติทันที ภาวนาหรือการสวดมนต์ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันว่า การภาวนาสวดมนต์มีประโยชน์น้อยและเสียเวลามาก แต่ความจริงแล้วการสวดมนต์ภาวนามีประโยชน์อย่างมาก เพราะการสวดมนต์ภาวนาเป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ การสวดมนต์ภาวนาด้วยความตั้งใจ จนจิตเป็นสมาธิ และใช้สติพิจารณาเกิดเป็นปัญญา เป็นความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ภาวนาจะทำให้บรรลุไปสู่พระนิพพาน